สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ มาพูดคุย ในเรื่องของงามภายนอกกับงามภายใน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ กดไลค์กด Subscribe นะ ถ้าหากว่าฟังในแฟนเพจก็กดไลค์กดแชร์ ส่วนฟังใน YouTube ก็สามารถติดตามกดติดตามได้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็พูดถึงในเรื่องของงามภายในและก็งามภายนอก นะงามภายในเป็นอย่างไร งามภายนอกเป็นอย่างไร อันดับแรกงามภายในก็คืองามด้วยศีลด้วยธรรม นะเราจะเข้าใจว่าภายในร่างกายของเราเนี่ยมีสิ่งสิ่งที่ไม่สะอาดอยู่เต็มไปหมด แต่งามภายในก็คืองามมาจากจิตจากใจ มาจากอุปนิสัย มาจากคุณงามความดีที่ เราทำเราสร้าง นี่คืองามภายใน ส่วนงามภายนอกก็คืองามด้วยเครื่องสำอาง นะมันก็สามารถที่จะเติมแต่งกันได้ บางคนไม่สวย บางคนดำก็สามารถฉีดได้ ฉีดยาเพิ่มความขาว นะมีครีมบำรุงผิวบำรุงอะไร นั่นคืองามภายนอก งามที่ ที่เราน่ายกย่องก็คืองามมาจากภายใน อย่างเช่นคนที่เขารักษาศีล คนที่เขามีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนที่เขาเสียสละให้กับคนอื่น นะคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก คนคนนั้นสามารถที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนที่เขา ลำบากกว่าเรา ตรงนี้ก็เป็นงามที่เราท่านทั้งหลาย นะผู้ฟังทุกคนทุกท่าน ก็ควรที่จะยกย่องสรรเสริญ เพราะงามแบบนี้มันงามออกมาจากภายใน นะคนที่มีจิตเมตตา นะคิดจะช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น นะคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก คนที่เขาลำบาก อย่างเช่นตอน บวชเป็นเณรน้อย นะมีเคสคุณยาย ตอนนี้ท่านก็ เสียชีวิตลงทั้งคุณตาคุณยาย นะเหลือแต่ลูกสาว ตอนนั้นก็คือนะไปไปเยี่ยมนะแกไม่สบาย ก็เลยไปเยี่ยมที่บ้าน ก็เลยตัดสินใจนะพอไปเยี่ยมก็เห็นสภาพบ้านนะครับ ที่มันแบบ ผุผุพังพัง เห็นสภาพบ้านที่ น่าสงสารมากเลย นะก็เลยตอนนั้นก็มีคลิปมีเฟซที่เป็น เฟซนั้นก็มีคนติดตามแบบหลายหลายพันคนด้วยกันนะมีธรรมะลงคนกดไลค์แบบ สามร้อยห้าร้อยต่อต่อต่อคนนะครับ ที่ลงธรรมะไป ก็เลยตัดสินใจนะครับ เอา เอารูปนะตัดสินใจถ่ายรูป แล้วก็ถ่าย ถ่ายภาพบ้านของแกเนี่ย เอามาลงใน Facebook แล้วก็คือหาคนแชร์คนคนช่วยแก ก็เลยมีคนที่จะเข้ามามีสำนักข่าวเข้ามา ตอนนั้นก็มีเพจในบุรีรัมย์ที่เอาไป ไปช่วยแชร์ไปช่วย อ่า ช่วยประชาสัมพันธ์ข่าว ให้กับคนที่อยู่ในจังหวัดได้ดู ก็เลยมีสำนักงาน สำนักเขาเรียกว่าเหมือนเป็นเทศบาลหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้น แล้วก็มาสร้างบ้านให้แก ก็เลยได้ของได้เงินไปช่วยเยอะเหมือนกัน ตอนนั้นน่าจะเป็นหมื่นกว่าบาท น่าจะ น่าจะประมาณนั้น ก็ได้ซื้อของแล้วก็ได้ไปซื้อ อุปกรณ์เสาอะไรทำบ้าน ตอนนั้นก็ได้มีหน่วยงานเข้ามา หน่วยงานของรัฐเข้ามาช่วยเหลือแกสร้างบ้านสร้างอะไรให้ ก็เลยเป็นเรื่องของงามภายในก็คือมีเมตตาต่อผู้อื่น ก็เลยได้ทำมาเรื่อยๆนะ มีโอกาสได้ไปช่วยเหลือคน มีโอกาสได้ไป อ่า ช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะ บางทีเรามีเสื้อผ้า อ่า บางทีมีเสื้อผ้าจากแฟนเพจส่งมา มีของต่างๆก็เอาไปมอบให้กับคนที่เขาตกทุกข์ได้ยาก คือเราอาจจะคิดว่าของที่เราใช้นะเป็นเสื้อผ้าเก่าๆเรา แต่ว่ามัน มันใหม่สำหรับเขาไง เพราะเขาไม่มีเงินที่จะใช้ ไม่มีเงินที่จะซื้อ อันนี้ก็คืองานภายใน ผมเองก็มีโอกาสไปช่วยคนเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเคสที่ตกทุกข์ได้ยาก ก็มีโอกาสเอาของที่ อ่า เอฟ ซี จากต่างประเทศก็มีนะครับ ประเทศนอร์เวย์ ประเทศอะไรต่างๆ เดนมาร์ก ก็ซื้อโอนตังผ่านเวสเทิร์นมา แล้วก็นำไปช่วย ก็คือมีกระแสตอนนั้นก็คือ มีกระแสว่าแบบ คือสร้างภาพบอกบุญสร้างภาพอะไรตอนนั้นก็มีเยอะ จะมีสำนักงานมีอะไรมาตรวจสอบ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเราบริสุทธิ์ใจก็เป็น เป็นเรื่องที่ดีที่เราจะสามารถช่วยคนได้ ที่นี่งามภายนอกนะครับ พูดถึงงามภายในก็คือมีเมตตาต่อคนที่เขาลำบากนั่นแหละนะ ลำบากกว่าเรา ตกทุกข์ได้ยากกว่าเรา อย่างนี้เราก็มีเมตตาต่อเขาช่วยเหลือเขาไป อันนี้งามภายใน นิสัยของคนเรานะครับ ที่งามภายในก็คือต้องมีจิตใจที่ดี มีจิตใจที่ ยึด ยึดหลักธรรมะ นะ เช่นไม่โกรธง่าย ไม่โมโหง่าย ไม่ อะไรต่างๆที่ทำให้คนอื่นต้องได้รับความไม่สบายใจอย่างนี้เกิดขึ้น ตรงนี้ก็คืองามภายใน ส่วนงามภายนอก อันนี้ก็ไม่ ไม่พูดถึงเราก็รู้อยู่ว่านะ อย่างเช่นเป็นหนุ่มเป็นสาว อ่า เป็นหนุ่มชอบคนสวย เป็น สาว ชอบคนที่หล่อเหลาหน้าตาดีอะไรประมาณนี้ นั่นก็คืองามภายนอกสามารถ อ่า ที่จะเติมแต่งกันได้นะ เรามีเครื่องสำอาง มีแป้ง มีครีม มีน้ำหอม สามารถที่จะเติมแต่งกันได้ นะ เช่นเราอ้วน เราก็ทานยาลดน้ำหนักได้ นะ เราผอมเกิน แล้วก็พามียาเพิ่มน้ำหนัก มียาเพิ่ม อ่า วิตามินอะไรต่างๆ ตรงนี้ก็คืองามภายนอก สามารถเติมแต่งกันได้ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สองข้อก็คืองามภายนอกกับงามภายในนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคลิปธรรมะ คลิป ข้อคิดดีๆนะครับ ก็มี ให้ เราฟังกันนะก็พยายามที่จะทำต่อช่วงนี้ก็มีเวลามากขึ้นนะผ่าน การเกณฑ์ทหารผ่านอะไรไปก็สามารถมีเวลาที่จะทำ สื่อธรรมะต่อไปได้นะถ้าหากว่าสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงนะดวงตาต่างๆก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาฟังสำหรับวันนี้บรรยายโดยฉัตรมงคล ชำรัมย์ธรรมะสวัสดีครับ